สำบายดีจ้าอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ทันได้ไปไสมาไสดอกเด้อปลาเห็ดก็ได้ ยังอยู่ทงไฮ่ทงนาจ้ะฝนตกหลายมื้อละ ตกสามสี่มื้อติดกันแล้วพี่น้องเออ ออกมาส่องเบิ่งน้ำอยู่หน้าอยู่เขา น้ำก็บ่ทันโหงปานใดดอกเพราะว่าโน่นนี่ น้ำโหงยากจักหน่อยหั้นนะโน่นนี่ แต่ว่าอยู่ทางใต้นั่นคือสิมีน้ำแล้วล่ะ เห็ดก็บ่ทันมีดอกไปจอบเบิ่งสองเที่ยวละเห็ดก็ได้ พุ่นละว่าฝนอันหยุดพุ่นละจั่งสิมีเห็ด อันนี้เขาเจ้าก็ข่าวว่าพายุเข้าได้สิตกสามสี่มื้อพุ่น นี่ อือฝนหัวกะอันสิเซา แต่ว่าก็ครึ้มอยู่หั่นก็เลยออกมาส่องเบิ่งน้ำอยู่นากันนะสิมาหาหน่อไม้นำ จ้ะ เบิ่งบรรยากาศ ครึ้มๆ พ่อใหญ่ข่อยเราพูนเรามาส่งข่อยไว้โน่นหน้าแล้วก็พูน เราลงไปเถียงหน้าข่อยแล้วพูน เราไปจอดถ่ายอยู่พูน ไปย่างเบิ่งน้ำเบิ่งในเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะ เอ้ยตะเกากับเฮ็ดขมกะอื้อบ่ทันออกดอกจ้ะเฮ็ดขมก็ได้ ฝนมันหึมคักโพดฝนตกคักโพดฝนอันทิ้งช่วงอากาศร้อนๆจังหน่อยพุ่นแล้วจังสิออก ตะเกาคันแท่หน้าแถวนี้ก็แม่นเบิดนั่นล่ะเฮ็ดขม อยู่หน้าข่อยว่า แถวนั้น สายนั้นไปหันแม่นเบิดละเฮ็ดขมออก แต่ว่าแถวนั้นมันติดถนน อืมถ้าไม่เฮ็ดออกก็ คนจอดเก็บหลายแต่ว่าคันอยู่ไร่นาจังซี่เขาเจ้าก็บ่กล้าลงมา นำคันแท่นา ไปบัดนี้ ป๊าดที่โทพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ตายตายเปิดเปิดโทสั้นสางหลางอยู่ พุ่นพุ่นพุ่น พุ่น ปาดปาดปาดโอ้ยเอาน้อยเหย้าแล้วก็มีเอาเพื่อข้าวเดียว เอาขันน้อยเหย้าแล้วก็ให้เพิ่นเป็นล่ำไป เอา เผือข้าวเดียวโอ้ยสิได้เฮ็ดหน่อไม้สมได้หลายเติบอยู่ตัวนี่ พุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะ เฮ้ย พุ่นซองนอบักใหญ่พุ่นปาดที่โถ โถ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  ให้ดูความงามไกลๆนะจ๊ะโอ้ย อันขันคนออกมาหน้าดูกับไข่ยีดอกพูนฟังทางพุ่นกับสามนอสี่นอ อืมขันคนบ่คอยออกมาหน้านี่ติหน่อไม้ข่อยเฮีย มีแต่คนมาลักยังวะ เฮ้ยพูดอะพูดอะ พูดอะให้ดูใกล้ๆเอ้ยเถอะ งาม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  โอ้ย อุ้ยน้ำ <laughs> โอ้ยน้ำอยู่หน้าเขามีแล้วมีน้ำแล้วเอ้ยพี่พาดพี่ โอ้โถ สามนอยังไงเห็ดสวงหลวงอยู่บัดนี้ เออโอ้ยยุงกัดตา <laughs> ยุงกัดขุมตา อืม หมดแดงก็หลายหลายเด้ หมดแดงมากมาก โอ้ โอ้โอ้ ก่อนจะจับเราก็ต้องเคาะก่อน ทำให้สันละมดแดงมดแดงไฟย่างดีมั้เจ้าหยุมมือโอ้ย ยิ่งใหญ่อลังการนะจ๊ะ เออโอ้ยมันไผ่แท่งคุ้มตาเออ ไผ่แท่งตา เอออ่อนเลย สิไปมกเนาะ อัน มุกใส่หมูสามสัตว์เออโอ้โหโถ เออเกิดทางตา อืองาไผ่ นั่งมาถนัด อยู่คู่กันแท้หน้าเออ เอาว่า นั่งพอดีกันไงให้ทั้งตึงไม่ใช่ให้หน้าเด้อให้หน้าให้มีน้ำอย่างดี ไงลงเปียกอันแรกเลยนะโอ้ย หมดแดงพี่น้องหมดแดง เคาะนี่เคาะหมดแดงนี่นี่ น้องพอดีก็เป้ยไวลงคันแท่หน้าพุ่นเลยเจ้า ตกน้ำตามพุ่นละเออ อ่อนเลย นอได้หน่อยๆก็เอาไปสักก่อน มือได้บางๆก็จังออกมาเอาไหม โอ้ย หันถือกล่อง มือกันแท่หน้ามาหันไฟก็ได้ โอ้ย สุดยอดอีนะ ฝนตกไหล น้ำหมดละ คนละอุ้มน้ำเออโอ้นั่นหมดแดง ฝนตก ทุกมือ ตกแห้งพร้อมพี่น้องเลย ขออภัยเลยจ้ะคันห้าเทือสู้นกล่องตีหน้าตีหลัง โอ้ยโอ้ย โอ้ยเนาะ หาหน่อไม้ก็ เฮ้ยหาหน่อไม้ซื่อๆก็ได้ ปานสิออกลูกก็โลด อือ อือ ตุ่ม เรียบร้อยละ สี่หนอ ห้าหนอ หกหนอ ใส่มีดเกี่ยว ใส่มีดเกี่ยว โอ้ย ยืนมือถนัดโอ้ยตายตาย ตายยืนมือถนัดพี่น้อง โอ้ย อ่อนดีดี ฮาโต โอ้ยสุดกล่อง ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้ะ ขอโทษขออภัยหลายๆหมดแดงพ่อหมดแดง หมดแดง โอ้โห บุญ คือ ขออภัยในความไม่สะดวก อืมนี่ไง หมดแดงกับพ่อหมดแดงเออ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 นั่น ยุงมันหมดแดงนี่ยุง เออ ที่บ้านที่ประกาศอีหยังเนาะ โอ้ยอ่อนดีขนาดเลย ตัว โอ้ย เออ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 ยุ่งกันนะพัก โอ้ย ปั่นสู่ลบปบมือรถ เออ ปะโทปะโท เดี๋ยวสิไปนั่งปอกอยู่เถียงนะเออ เออเออ โอ้ยหนู โอ้ย หาไปหามาก็ได้หลายหน่อยอยู่ตัวละพุ่นน่ะ บ่มันเป็นสิบพุ่นบ่นี่อันนี้ก็ สองสี่หก แปดสิบสิบกว่าหน่อ ฮ่าฮ่าหน่อใหม่ก่อนหนึ่ง โอ้โถ พุ่นเป็นลำเบิ่นขึ้นไปแล้วก็มี คันเป็นลำก็ให้เพิ่นเป็นลำไปซะ อันมูดตะเต้าหน่อยๆนี่จังมาเอาไหมย่ำ คันคนบ่มาลักเอาก่อน เนาะ เออว่าติ <laughs> จักผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศอีหยังบุบ่ได้ยิน เดี๋ยวสิไปนั่งปอกอยู่เถียงนาพี่น้อง ปอกอยู่นี่บ่ไหวดอกมดแดงหลาย ทั้งมดแดงทั้งยุง เต็มกระตาหมอกกอก เออไปจังไดเบิดละบัดนี้ โอ้ย ตีงอแงงอแงจังหน่อยเด้อพี่น้องตั้งกล้องบ่ได้อันคันแท่หน้าเพิ่นอันเป็นเดืองเดืองเป็นหม้อโอ้ยเอาไปจังไดเบิดเนาะบัดนี้เนาะ เลี้ยงไหมเลี้ยงไหม เฮ้ย ว่าสิบ่เฮ็ดอีหยังล่ะพี่น้อง <laughs> เมื่อยแอแหละนี่ ตัดหญ้าคันแท่หน้ายังวะ เอ้ย เฮ้ยบรรยากาศ ฝนตก หลายมือติดน้ำคือน้ำหงน้ำเต็มแล้วพี่น้องคันตกมาอีกจักอาทิตย์หนึ่งจักสามสี่มื้อคือยังเขาเจ้าว่าพายุเข้านี่เว้อก็พอดีเลย ทางโน้นก็สิมีน้ำพูนทางโน้นก็สิมีน้ำ เออ แต่ว่าปีนี้เขาเจ้าบอกว่า ฝนสิเร่ง ที่แรกๆว่านี่สิไปขาดช่วงเดือนช่วงเดือนกันยาบ่เพิ่นพยากรณ์ไว้ว่า ถ้าข้อยฟังบ่ผิด เดือนกันยาเพิ่นสิขาดช่วงว่าซั่นคันช่วงนี้ ฝนตกมีน้ำหงไว้ก็ฮอดยามนั้นก็คือสิบ่เป็นหยังดอกติเขา คันเรามีน้ำมันมีน้ำหงไว้ ครึ้ม ครึ้มครึ้มแต่ว่ายังบ่ทันมีเม็ดฝน บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา อากาศสดชื่นดีขนาดพี่น้องเอ้ยข้อยอยากให้เจ้าหมู่เจ้ามาเห็นเด้เนาะ ฝนตกเช้าบัดนี้แหละ แดดออกนี่เฮ็ดโคกบ่ต้องห่วงเลยบัดนี้ เสียงซับเสียงตอบรับมา จักเสียงไผบ่ได้ ปลาบอดว่ามันถือเป็ดจังบ่
ตีพ่วง ด้วย
แม่งตกอีกบ่ แป๊บเดียว น้ำเต็มไปเบิดอะเต้นๆล่ะแต่ตกมาอีกถ้าอยู่เขาแต่ว่าสามสี่หมื่นนี่รับรองท่วมเบิดเลย
น้ำบนหัวเลย
บ่ น้ำหัวบ่แห้งมันสิแห้งแห้งแห้ง
อืมอืมอืมบ่มีหรอ
มันบ่มีละมาหลาย มาเรียนไปเรียนมาอยู่ตั้งแต่ให้ไตนั่นก็ไม่มาปวดหู
มันอยู่หน้านี่แหละอยู่ตรงไหนดีเนาะเถียงกัน
ละนู่นละเนาะแล้ว เพื่อปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ต้นหยังนำ
ต้องเก็บกันอยู่แล้วนี่แต่ว่า เก็บเถียงตรงสุกอยู่ห้านะ มาใกล้มันจะมาใกล้ต้นไม้ต้นเขียว
เถียงนาใกล้ต้นไม้ใหญ่หลายก็บ่ดี แต่ยามฝนตกฝนลง ยามลมมา ได้ยินเสียงปลาบ่คิดว่าถือเบ็ดเจ้า
ปลาเส้น ปลายี่สก ปล่อยปลา จบคลิปนี้ก็มาจับมาจับที่ได้ไปตลาดนัด สุพรรณเรียง ยาคุณ เอาซื้อพ่อปากแม่ปากสลิด จะสิบตัวพ่อ
พ่อใหญ่เราใส่เบ็ดได้ <laughs> เราใส่เบ็ดไว้แล้วปลามันติดเบ็ดแล้ว ดิ้นน้องแนงน้องแนงนี่ <laughs> มันปลาอิหยังซั่นเดะ เรากำลังลงไปยามไปเบิ่ง นั่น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 คันเบ็ดน่ะ นั่นนี่คันนี่คันเบ็ดคันนี่ มันถืกปลาแต่บ่รู้ว่าเป็นสิเป็นปลาอิหยังข้อยก็นั่งลุ้นอยู่นี่ เรากำลังย่างลงไป เราไปฮอดเบ็ดแล้วตืด ตืด ปลาหยัง โอ้ย ว่าเราปล่อยแล้ว ปลามันตัวน้อย ปลาตะเพียนน้อย เราปล่อยแล้ว มันตัวน้อยโพด โอ้ยคันตกมาอีกนี่แม่เขาก็อยากให้ตกอยู่ดอก ตกมาซ้ำมึงหั่น สามสี่มื้อมึงหั่นน่ะ ตกติดติดกันไปอีกจักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย น้ำมันสิได้โหงเข้าหลายๆแหน่จักหน่อย เข้าเมื่อไรจ้าพี่น้อง โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นป๊าดน้ำท่วมเขาเขาเจ้า เดี๋ยวก็สิซูมให้เบิ่งกันบ่ พุ่น เห็นบ่ ป๊าดนาเขาเจ้ามันหอมน้ำแหม ฝนตกคักหลายป๊าดว่ามันทะเลสาบบัดทีนี้ พุ่นน่ะ ป๊าดโธ่ ท่วมไปเบิดเลยเด้นั่นพี่น้องเป็นเวิ้งอืมโธ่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  <laughs> หน้าข่อยบ่ค่อยมีน้ำหน้าเขาเจ้าหอมน้ำแล้วท่วมเลยพุ่น เป็นอันนี้เลย อื้อ พุ่น เดี๋ยวไปเห็นขาวจากผากอยู่พุ่น ตกมาอีกเขาเจ้าก็สิท่วมแม่นเนาะ หน้าข่อยบ่เพียงบ่ทันได้มีน้ำอยู่ มีอยู่น้อยๆ เข้าเมื่อละจ้ะ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ้ะเด้อเดี๋ยวไปพ้อกันใหม่คลิปหน้ายังบ่ทันมีคลิปเฮ็ดดอกจ้ะ อืมอยากไปเยี่ยมไปยามอยากไปซ่องมึงอยู่ฝนตกติดต่อกันคักโพดมันตกแฮงมันเลาะบ่ได้ ถ้าฝนบ่ตกก็อยากไปซ่องมึงอยู่คิดฮอดป่าเห็ด คิดฮอดเห็ด ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะเด้อ